Perk วิ่งจิม อ้าวออกทำไมอ่ะ
และเปิร์วิ่ง
สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับ เกม Brawlhalla part 2เฮ้ไอ้กาก
โก้
วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นคนที่เขาเล่นเกมเทพมาก และเขาก็รักในเสียงดนตรี ถ้าเกิดว่าเขาไปแข่งอีสปอร์ตนี่เขาจะได้ที่หนึ่ง ผมเชื่อมั่นในตัว
ไปกันเถอะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ไปเลยฮะ แล้วก็คลิปนี้ก็ อย่าลืมกด sub อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณชอบคลิปแบบไหน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเรา ด้วยนะฮะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำ
ดูที่ขี่ควายธนูมาลบอย่างนี้
อะไร ขี่ควายธนูเป็นนักรบแต่ขี่ควาย ปกติเขา
กูตกลงไปตายด้วย
ปกติเขาต้องขี่ม้าใช่ไหม
ไอ้ขี่ควาย
จอ
เอ้ย
จอซึ่งเขาเป็นนักรบนะ นัก หยิบดาบ หยิบดิ เฮ้ยวิโจ้จิมจะตกจะตกเอ้ยจะตก เฮ้ยมันปาระเบิดมาน่ะไอเสือน่ะจัดการไอเสือ เสือหรือหมาป่าวะ
ไอ้เสือโง่
จัดการ เน็ตไม่ค่อยดีเลย เน็ตอยู่ในระดับสีเหลืองอะเฮ้ยเลิกตีดิ
อ้าว
ไอ้ดำมันเป็นนักสู้
ไอ้ดำไหนวะ
พี่เจ้าไปจัดการมันเดี๋ยวจิมจะรอจนกว่าแผ่นดินจะเป็นเหมือนเดิมจิมจะได้สู้ได้สะดวก ไอ้ดำก็ดำพี่โจไง ไอ้เท่าขึ้นมาทำไม ลงไป ไอ้เท่ามันเป็นนักสู้
เลิกแย่งมีดนี้
ส่วนการ์ตูนมันเป็นนักขี้ นั่นตัวอะไรวะนะ
ข้ามหัว
ไปสู้มันเลยเฮ้ยจัดการอยู่ทำไม โอ้อะไรวะคนยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ไอ้ควาย
จ้า จ้า
วัน
จ้า จ้าจ้า จ้า
คนต้องรีบเกิดสูงใหญ่ แล้วค่อยแล้วจะสะใจได้มากกว่า ควาย
มากกว่าไอ้ควาย
เอ้ยเสือก
ไม่ได้เสือกมันผลักลงมา ว้าว แรงจริงๆเอ้ยถ้าต่อยมหาปลัยอ๋อ เอ้ยเออเออเอออืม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 กิดเดลสมาวิดเดลสมาเบอร์
อยากคิดเดวไหมคิดเดว
ไม่ กิดเดลสมาวิดเดลสมาเวอร์
คิดเดว คิดเดว
กิดเดล
โดมิเน
กิดโอ้ ฟินิช
โอ้ คิดเดว
โอ้ โอ้ยทำไมโหดอย่างนี้นะ ฮะ
ตัวใหม่ก็อย่างนี้แหละ
มันตัวใหม่เหรอไอตัวเนี้ย
ใช่
ใช่เหรอไม่ใช่ไอ้แมลงเหรอ
มันมาพร้อมกันไง
อ๋อ ซึ่งบอกเลยนะว่าเกมนี้ถ้าไม่ดังก็โง่แล้วเพราะว่านี่คือ ผู้สร้างเดียวเป็นเกมผู้สร้างเดียวกันกับ Hungry Shark World กับ Hungry Dragon และก็ Hungry Shark Evolution ด้วย นะฮะ
ไม่ได้ยินว่าถังขี้วะ
<coughs> ซึ่งเป็นเกมที่พี่เนโตวอทชิงเล่นนั่นเอง ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะฮะ ซึ่งเกมนี้มันโคตรสนุกบอกตรงถึงแม้ไม่สนุกเท่า Free Fire หรือ ROV แต่มันก็สนุกดีเข้าใจไหมพวกโง่ ไอ้พวกเถื่อน <laughs>
ไม่โดนฉันหรอกไอ้โง่
เฮ้ย ฝั่งนู้นมันตามไปเลย
อุกะอุกะ
โอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้คือผี
แต่บอก
วิ่งมา
เลยนะว่าหลักสูตรตั้งแต่ part หนึ่งไม่สามารถใช้กับตัวใหม่ๆได้นะ แต่ถ้ามันเริ่มเก่าแล้วเราอาจจะใช้ได้ก็ได้นะ ไอ้งั่ง ฉันด่าแก
เฮ้ย
ไม่ได้ด่าคนดูไอ้งั่ง
เฮ้ย
ไอ้งั่ง <laughs>
เปลี่ยนโปรไฟล์ดีกว่า
ซึ่ง มันเปลี่ยนยังไงอะสอนเปลี่ยนหน่อยดิมันต้อง
แกไม่มีโปรไฟล์เปลี่ยน
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยฉันมีเยอะเลย
ฉันมี perk วิ่งเร็ว
ดูดิ จิมดูดิ ฉันมีเยอะเลยอ่ะจิม
โอ้โหพี่โจเปลี่ยนให้หน่อยดิ
ที่ไม่มีต้องเอากับอย่างอื่น ไปกันเถอะถ้าไม่เปลี่ยนซื้อแหละ
มันโคตรเสียเวลาเลยพอ ปะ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 ไอ้กาก
นี่ไอ้กิ๊กแบบหัววิทย์เลย
ปาเล่นกันกาก
เฮ้ยไอ้มังควายแล้วก็ไอ้ควาย
เฮ้ย นี่คือทีมสัตว์ใช่ไหมส่วนเราก็คือทีมนักรบ
ไม่ พี่แปลกคนเดียวไอ้พวกนี้ไม่มีเขา
<laughs> เออ พี่โจมีผมส่วนจิมมี่ส่วนทุกคนมีเขา คิดเดลสมวิทเดลสมเวอร์ คิดเดลสมวิทเดลสมเวอร์
รู้จัดการยังไงเมื่อกี้จัดการแบบนี้ไง
โจมตีจ้า จัดการไอคนที่มันมีผมน่ะจัดการแล้วเพื่อนลุมมันตัวใหม่มันมีผมแต่มันไม่มีเขา จัดการคนทุกคนเลย มีของฟรีให้ทุกคนเลย
เขาวี
อย่า <laughs> กะว่าจะไปฆ่าพี่โจแต่กลับโดนไอ้ควาย
ควาย
<laughs> เอาก็มันเป็นควายจริงๆไหมล่ะ
อย่า
ปกติไอ้ควายมันก็สามารถเล่นได้แบบหลักสูตรของผมเลยนะซึ่งมันโคตรแรงถ้าเกิดว่าเราเอา perk โจมตีมามันก็จะตี แรงนะ นี่ผมเอา perk โจมตีมา อย่าฆ่าจิมเด้อ จิมเป็นแค่เด็กน้อย เข้าใจไหมจิมเป็นแค่เด็กน้อย จิมกลัวนะเนี่ยฝนตกเนี่ย อย่าอย่าอย่า
เอ้ย
อย่า
ไอ้ควาย
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า อย่าอย่าโอ้อย่าอย่า
ไอ้ควาย
คิดเดวสมวิทเดวสมเวอร์
ไอ้พวกเป็นควายเป็นควายเอ้ามันตบ ตบเหรอตบเหรอ ตบเหรอ
เออ พี่โจ้ทำอย่างนั้นแหละเออ
ตบ
ว้าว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 โอ้โดนเตะ เออ ให้มันรู้ซะบ้างว่านี่ใคร
ตบตบ ตบตบตบ
วายวายวายไม่โดน
ไอ้ควาย ตบ
จัดการมัน
ไปตายกันให้หมด
จัดการมันพี่โจ จัดการมันจัดการมัน
นี่แล้ว นี่แล้ว
<laughs> มันนี่เร็ว เฮ้โอกาสการชนะของฉันมาแล้ว
นี่แล้ว นี่แล้ว นี่แล้วไอ้พวกควาย
<coughs> จัดการจัดการจัดการให้หมดเลยใครไม่ว่าใครหน้าไหน จำเนื้อเพลงของนางหมาไม่ได้เลยลิขสิทธิ์
เป็นโซ่ไอ้งูมันเป็นควาย
<coughs> กระโดดข้ามหัว
ตีหมดเลยตีหมดเลยตีหมดเลย
ตีให้หมดเลยโอ้โห
ตีหมดเลย
พี่โจเลือดจิมเหลือหนึ่งแล้วได้โปรดไว้ชีวิตจิม
ตีหมดเลย
ได้โปรดไว้ชีวิตจิม
พี่จะดิ่งลงข้างล่างทำไมวะ
อย่าอย่าโอ โอ อย่า อย่า อย่า
ตีพวก
เรา
แก
อาจจะใช้หอกก็ได้นะถ้าใช้เป็น โอ้ โอ้ย
ตีหมดเลย
<laughs>
ตาย เอ้ย
ไม่เคยมีใครฆ่าพี่โจลงได้ นอกจากไอ้ควายตัวนั้น
เป้า พี่มันขี่ควายดิ
ใช่รู้อยู่ ไปถึงไอ้ควายที่มันถือขวานน่ะ
นี่ด่าพี่
<laughs> ใช่
เออด่าผม
จิมไม่ได้ด่าผมพี่โจจิมด่าพี่โจ ปลาอะไร มาอะไรติด
ปลาอะไรทุกคนเกลียด
อ่ะไม่รู้ดิ
เออ
พี่โจ้ปลาอะไรที่มันติด
ปลานี่ไง
อ๋อไม่ใช่ประยุทธ์ติด <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนี
ถึงพี่จะฆ่าจากข้างบนไม่ได้ แต่จงจำไว้ว่า เอ้าไอ้ควาย
ดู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 จิมซะก่อนดูลีลาการกระโดดของจิมซะก่อน
ไอ้ควาย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เราจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบคลิปแบบไหนมากที่สุดนะเราก็จะไปรู้ว่าใครกดไลค์มากที่สุดผมก็จะทำคลิปนั้นบ่อยที่สุดในจักรวาลเลยพวก
ตายโง่
โง่ นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
ควายแกโง่มาก
สำหรับวันนี้ ไปก่อนฮะ